ครับวันนี้ก็สวัสดีช่วงเช้านะครับ วันนี้คุณตาได้เงินจากคุณแม่มา เพื่อตัด หญ้าให้คุณยายทองพูน เนื่องจากคุณย่าไม่เพียงพอกินนะครับวันนี้ก็คุณตาได้มา ตัดอยู่ช่วงเช้านะครับวันนี้ก็จะได้ชำระเงินเขาครบถ้วนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ลงคลิปให้แม่ๆดูนะครับลงคลิปให้แม่ๆดูนะครับ แม่โกนวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่โกนมากที่ได้ช่วย เหลือ หญ้าให้คุณยายนะครับเป็นหญ้าเนเปียที่ก็จะไปบด ให้คุณยายทองพูนใจดีของเราได้ทานได้กินนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่มากนะครับนะครับวันนี้ครับ ครับก็วันนี้มาดู หญ้าเนเปียนะครับ ที่จากคุณแม่กร มีความเมตตาช่วยเหลือคุณยายนะครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับ เป็นหญ้าเนเปีย พื้นที่อยู่สองงานนะครับ ก็เป็นจำนวนเงิน สองพัน สองร้อยคะแนนนะครับได้มาชมมาดูนะครับ ให้คุณแม่เขาดูในคลิปนี้นะครับ ขอให้คุณแม่ นี่นะครับนี่เป็นปลาหญ้าเนเปียก็ไม่สูงเท่าไหร่ครับ คุณยายก็จะกินหญ้าอ่อนๆ นะครับ ต้นไม่แก่เท่าไหร่นะครับ วันนี้มา ให้คุณแม่แม่ดูนะครับ ชมคลิปนี้นะครับ เพื่อจะส่งคลิปไปให้คุณแม่ดูนะครับ วันนี้คุณตาก็ได้มาตกลง เป็นหญ้าเนเปียนะครับอยู่พื้นที่ทุ่งนานะครับพื้นที่ทุ่งนา วันนี้นะครับ ที่ทุ่งนานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่กรครับวันนี้ก็อยู่ติดใกล้ๆทางดำนะครับ เส้นทาง สัญจร นะครับ อยู่ใกล้ๆครับ วันนี้วันนี้ก็ ลงคลิปให้คุณแม่ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ช่วง สายหน่อยจะ เอาเงิน ไปชำระ ให้เจ้าของที่เจ้าของสวนนะครับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่ก่อนมากๆแล้วนะครับสำหรับวันนี้ได้ดูคลิปของคุณตาที่ได้ตกลง ตั้งแต่วันที่ แปดนะครับที่ผ่านมานะครับวันจันทร์ นะครับ เมื่อวานนะครับวันนี้ก็ มาดูมาชมดูคลิปให้คุณแม่ก่อน ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ฝาก ปัจจัย เมื่อวานครับก็เป็นจำนวนเงิน สองพันนะครับรวมทั้งค่าอาหารด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากครับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณตาจะตัดไปให้คุณยายนะครับไปบด ช่วงสายๆก็ คุณตาก็จะไปเบิก เอา เอาเงินไปจ่ายให้เจ้าของที่เขานะครับ ครับสายๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ดูคลิปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ